ตอนที่พระพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตถนนหลวงแล้วเห็นนางลูกหมูตัวหนึ่งวิ่งวิ่งวิ่งพระเจ้าก็แย้มพระโอษฐ์พระก็ถามว่าแย้มพระโอษฐ์ด้วยเหตุอะไรเนาะแหละพระเจ้าก็เลยเล่าย้อนไปนู่นตั้งแต่พระวิปัสสีอ่ะเออพระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้านางลูกสุกรเกิดเป็นแม่ไก่แล้วในขณะที่มีพระเถระลูกหนึ่งเจริญสติปัฏฐานสาธยายสติปัฏฐานเอกายโนยังภิกขเวมาโคสตานังวิสุทธิยาเนี่ยแม่ไก่นี่ก็ฟังด้วยจิตใจสดชื่นปุ๊บ เหยี่ยวเฉียวคอขาดเลยจุติเห็นไหมไม่รู้เรื่องหรอกเป็นไก่แต่มีมนุษย์นั่นแหละเป็นไอดอลเป็นพระสงฆ์รูปนั้นแหละปฏิสนธิปุ๊บจุติได้เป็นมนุษย์ เป็นธิดาของเจ้าเมืองชื่อว่าอุปรีเป็นมนุษย์เลยแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยนะเพราะไม่ได้มีนับถือศาสนามีวันหนึ่งเข้าไปในส้วม เห็นหมู่หนอนอยู่ในกองอุจจาระเกิดปุรุวกาสัญญาขึ้นมาทำไมถึงได้ปุรวกาสัญญาก็นี่ไงฟังสติปัฏฐานในหมวดของป่าช้าทั้งเก้าพระเถระท่านสาธยายไปถึงป่าช้าทั้งเก้าไปถึงตัวหมู่หนอนก็เลยได้สัญญาตรงนั้นขึ้นมาปุ๊บก็ทำปฐมฌานให้ตั้งขึ้นเนี่ยเห็นไหมอัธยาศัยจากการฟังในภพก่อนจากเป็นไก่ฟังแท้ๆพอได้อัธยาศัยอัตภาพนี้เลยกลายเป็นผู้หญิงเป็นลูกของของของเจ้าเมืองเนี่ยแล้วก็เลยได้ปฐมฌานต่อมาหมดชีวิตด้วยกำลังปฐมฌานยังไม่เสื่อมไปก็เลยไปเกิดเป็นพรหม จากกกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะจนถึงพระเจ้าองค์ปัจจุบันสี่พระองค์ถามว่ามากี่ภพกี่ชาติสับสนด้วยอำนาจของคติว่างั้นเวียนว่ายแต่เกิดต่อ